1ต่อ 1 1ต่อ 10 มาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ZD Toys Mark ที่ 85 Yeah, what's up everyone? Welcome to DJ Ten Smith Channel. Yeah สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Ten Cave House of Toys และนี่ก็คือ ZD Toys EP ที่ 30 ครับผม เดินทางกันมาถึง EP ที่ 30 แล้วนะครับ สะสมกันมาประมาณเท่าไหร่3ปีแล้วนะ ZD Toys ใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็เยอะมากๆ หลายตัวมากๆ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่รอ unboxing กันอยู่นะ หลายๆ คนอาจจะได้แล้ว เพราะว่ามันออกมาสักพักแล้วกับ Iron Man Mark ที่ 85 นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่ 2 นะ เป็นกล่องแบบนี้ เป็น LED นะ รู้สึกว่าจะอย่างนั้นนะ ไอ้ Mark 85 ใน ZD ปล่อยออกมา 2-3 ตัวแล้วนะ มันจะมีรุ่นกล่องใส แล้วก็จะมีรุ่นใหม่อ่ะที่เป็นเวอร์ชัน1 แต่รู้สึกว่าจะเป็นเหมือนแบบ body ตัวเดียวกับกล่องใสอะไรประมาณนั้นก็เลยไม่เคยได้จัด ก็รอนี่แหละเขาปล่อยตัวนี้ออกมาที่เป็น body ใหม่ จอยใหม่ สีใหม่ เพื่อเอามาเก็บลายเดียวเซตเดียวกันนะครับ กับรุ่นกล่องแดงของเรา อันนี้เป็นกล่องสีน้ำเงินนะครับผมนี่เลย Mark 85 ผมก็มีหมวก 1ต่อ1 Mark 85 ด้วย อันนี้ก็เคยทำคลิปรีวิวไปแล้ว อัปเดตข่าวสาร ZD Toys ครับผมตอนนี้ล่าสุดนะครับ บนเพจ ZD Toys Thailand นะครับ เปิด Pre-order แล้วนะครับ 2 รุ่นด้วยกันก็คือ Iron Man Mark ที่ 17 Stormbreaker ตัวนี้เลยนะครับผมมีรูปหน้ากล่องออกมาแล้วด้วย สวยมาก สวยมากนะ ผมมี 1 ต่อ 1 เหมือนกันด้วย Stormbreaker เป็นอีกหนึ่ง Mark ที่เท่มาก โดยเฉพาะตรง Arc Reactor ตรงหน้าอกนะ ว้าวมากเลยนะรอเลยนะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งครับผมกับ Mark ที่ 21 เจ้าไมดัสนะครับผมตัวนี้ก็ว้าวอีกนะเป็นสีทองทั้งตัวนะครับสำหรับ Iron Man Mark ที่ 21 2 ตัวนี้เปิด Pre-order แล้วที่เพจ ZD Toys Thailand นะครับ ใครสนใจก็ไปสั่งกันได้เลยนะครับ และแน่นอนที่กำลังเดินทางมานะครับผม 1 ต่อ 1 กระเป๋า Mark 5 สั่งไปเรียบร้อยแล้ว ราคา 6,000 กว่าบาท เท่าไหร่ไม่รู้รอของมาค่อยจ่ายตังค์นะ ที่จะมาพร้อมกับเจ้า Whiplash แล้วก็มี Mark 5 ใส่มาอีกตัวหนึ่งนะ Iron Man ภาคที่ 2 ก็รอติดตามชมได้เลย น่าจะเป็น EP ต่อไปนี่แหละต่อจากอันนี้แน่เลยนะกำลังเดินทางมา เพราะว่าเหมือนที่จีนเนี่ยเห็นแล้วมีของขายแล้วตามช็อปนะครับนะก็รอเดี๋ยวรีวิวให้ดูแน่นอนกับกระเป๋า Mark 5 1ต่อ 1 มาครับผม Unboxing กันกับ Mark 85 เวอร์ชัน2 นะครับ กล่องสีน้ำเงิน ข้างหน้าเขียนเลย Avengers Endgame Logo นะครับ Marvel ZD Toy Sticker Disney ครบนะครับ เป็นกล่องใหญ่เลย เพราะว่าตัวนี้มี part มีอุปกรณ์มาให้เล่นเยอะขึ้นนะครับ ด้านหลังก็นี่เลยครับรูป Mark 85 part ต่างๆ ท่า pose นะอาวุธนะครับผมรายละเอียดของ ZD Toy กล่องสวยงามเหมือนเดิมนะครับ ZD มาแกะกันเลย ใครที่ยังนะไม่มี Mark 85 นะครับผมคิดว่านะจัดตัวนี้ตัวเดียวจบเลยนะครับผมนะก็รอหน่อยนะ เดี๋ยวนี้ ZD ก็จะชอบปล่อยรุ่นที่เป็น LED มาก็นะรอดูแต่บางทีเนี่ยหลังๆ ก็ยังไม่มีเหมือนกัน เพราะว่าเล่นปล่อยนะ Mark ใหม่ๆมาแล้วนะครับ นี่เลยเงาวิ้งมาเลยครับ สีน้ำเงินนะ ไปเรียงดูก็น่าจะสวยเลยนะครับ เป็นแม่เหล็กหรือเปล่าแน่นอนด้านข้างใช่ครับผม อ่ะ เปิดให้ดูเลยวุฟ เป็นไง สวยไหม ยังไม่เห็นเลยตัวเองอู้ มาแบบนี้เลย ว้าว ว้าวอีกแล้ว เห็นถุงมือนาโนมี Infinity Stone มาให้เปลี่ยนด้วยใช่กับเวอร์ชันนี้ นานจัดลืมไปแล้ว นี่คือหนึ่งถาดนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งถาดอยู่ด้านล่างเหมือนเดิมครับผมนะฐานแล้วก็โล่ แล้วก็มีตัว thruster นะปีกข้างหลังอีกหนึ่งชุด นี่เลยครับเต็มๆ 2 ถาดแบบนี้กับ Mark 85 เดี๋ยวไปดูรายละเอียด model กันเลยครับ มาดูกันชัดๆเลยครับผมนี่เลยมีปืนนะครับ ซ้ายขวา 2 กระบอก มีเหมือนเป็นดาบนะ blade ใหญ่แล้วก็ blade เล็ก 1 อัน มี nano gauntlet นะครับผม 1 อัน ถุงมือ 3 คู่มาให้เปลี่ยนนะ รวมกับที่อยู่นั้นก็มีมือ 4 คู่ มีเจ้านาโนตัวนี้ลืมชื่อไปแล้ว blade อันนี้อีกคู่หนึ่ง แล้วก็มีชิ้นนี้อีกชิ้นหนึ่ง อะไรอ่ะ น่าจะเป็นฝาหลัง นะครับ อีก 1 ชิ้น แล้วก็แน่นอน model นะครับ Mark 85 ถ้ากับถาดแรกนี้ไม่นับ model นะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ชิ้นแล้วนะครับ ถาดแรกนะครับ แล้วก็ถาดด้านล่าง ฮึบส์ นี่เลย มี ปีกนะครับ อันหลังนี้อีก 1 อัน ไฟเป็นเท่าไหร่ 15 16 17 18 19 นะ แล้วก็ขาตั้งอีก 1 ชุดโล่ 20 ชิ้น ไม่รวมขาตั้งนะครับ part ที่ให้มาเปลี่ยนเล่นกับ Mark 85 กล่องนี้ Iron Man Mark ที่ 85 ครับ Nano Tech นะครับผม สเกลขึ้น 1 ต่อ 10 ZD Toy สูง 18.5 เซนติเมตรเหมือนเดิม วัสดุทำจากพลาสติก ABS นะครับ แล้วก็ลงสีมาเป็นสีแดงเมทัลลิก มีสีทองสีเงินเมทัลลิกใส่เข้ามาด้วยนะครับ ดูตอนนี้ก็ ว้าวเลยสวยเลยนะครับผม เดี๋ยวเปรียบเทียบกับ Mark 50 ให้ดูด้วยตอนท้ายนะว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ อันนี้คือเวอร์ชันที่ 2 นะครับ เป็นรุ่น LED แล้วก็มี part มาให้เพิ่มอย่างที่เห็นเลยนะครับ สวยงามครับผม จับเล่นแล้วก็นะสไตล์ ZD เลย เท้าเป็นสีเงินนะเมทัลลิกมานะครับ นี่เลยชอบเนี่ยลายนี่เลย Mark 85 ที่จะมีเงินเงินเนี่ยเลยเป็นเหมือนอารมณ์แบบ metallic gunmetal นะสี แล้วก็ทองแบบแชมเปญนิดๆ แล้วก็แดงแบบเลือดหมูเข้มๆอ่ะ Arc Reactor ทรงสามเหลี่ยมนะครับ หมวกทรงเป็นนาโน นี่เลยหัวลงหัวไหล่ลายต่อโอเคอยู่นะ และด้านหลังที่เป็นอีกชิ้นหนึ่งที่มี part มาให้ปิดด้านหลังเห็นไหมครับ เพื่อปิดนี่เลยตัวสวิตช์ไฟ LED แล้วก็รูเสียบนะเป็น micro USB สายชาร์จไม่ได้มีให้มานะครับ แต่ก็ทุกคนมีกันอยู่แล้วล่ะสำหรับ micro USB เดี๋ยวลองปิดฝาหลังให้ดูก่อน นี่เลยครับ part ชิ้นนี้ ก็มี ปุ๊บ 2 อันปิดเข้าไปก็เรียบร้อยเรียบๆสวยงาม มาดูจุดขยับกันครับผม เหมือนเดิมนะครับ แกะออกมาแล้วค่อยๆ อย่าเพิ่งรีบขยับรุนแรงนะครับ นี่ก็ยังไม่ได้ขยับอะไรเลย เดี๋ยวจะมาขยับไปดูพร้อมกันตรงนี้แหละนะ เหมือนเดิมน่าจะนี่แหละยกขึ้นลงได้นิดเดียวนะสำหรับหัวตอนนี้ หมุนน่าจะได้ 360 นะครับผมนะคอ หนาๆมาเลยแต่มีเล่นลายละเอียดข้างในมาด้วยนะของตัวนี้Mark 85 ซึบสวยงาม นะครับ แขนอุ๊บอุ๊บยกแล้วติดตรงนี้ นี่เลยเกราะนะ มันมีตรงนี้ออกมาล่องตรงนี้ไหล่มันขยับได้นิดนึงเหมือนเดิมนะครับ ต้องค่อยๆนะ เพราะว่าขูดปุ๊บสีอาจจะถลอกได้นะครับ น้องๆต้องใจเย็นๆนะ ยกเลื่อนอันนี้ก่อน ฟึบโอ้โห กางไม่ออกแขนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันใหม่อยู่มันใหม่อยู่ ขยับบ่าตรงนี้ได้ไหมอะ ไม่ได้นะ เป็นชุดเดียวกัน เราจะต้องลงไปยังไงอะ เพื่อได้จะกางแขน เฮ้ยกางไม่ได้เหรอ ไม่ได้นะ ติดนะครับ บ่าตรงนี้ แสดงว่าเอาออกได้นิดเดียว อ่ะกางแบบ 180 ไม่ได้ ข้อศอกงอได้เหมือนเดิม มือหมุนเปลี่ยนได้แน่นอนครับ ฉะนั้นบ่าตัวนี้นะ ติดไหล่นะครับผม กาง 180 ไม่ได้สำหรับ Mark ที่ 85 อืสอืสอืส ตรงนี้ อ่ะ โอเค ฟึบอ่ะ ของใหม่ ของใหม่ มี ชิ้นนี้ด้วยนะข้างหลังตัวนี้ อ่ะ โอเคครับ คราวนี้มาดู เอวยืดได้ประมาณนี้ ข้างหน้าก็ ลงได้ นิดนึงนะครับ ก็หดลงไป หมุนได้ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด360 โอเคครับ ขานะ จะมีปัญหาตรงนี้บ่อยมากตอนหลังๆ สีจะถลอกเนี่ยโดนกันตรงนี้ก็ต้องระวังเหมือนกัน ยืดลงมาก่อน ค่อยโยกนะครับ อย่ารีบโยกก่อน แล้วก็งอได้นิดนึง เท้า ปึ๊บเตะหน้าเตะหลัง แข็งแรงจอยใจโอเค ถือว่าผ่านเลยนะครับ จุดขยับ Mark 85 ตัวใหม่นี้เวอร์ชันที่ 2 รอเลย คราวนี้ลองเปลี่ยนมือครับ เป็นมือที่แบบว่ากำแล้วจับถืออาวุธได้นะครับ ก็เอาตัว blade ตัวนี้มาถือ ไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้วว่าเหมือนกับ Mark 50 หรือเปล่า เดี๋ยวเทียบให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่เลยชอบมีคำถามปัญหานี้นะ ไอ้ blade ตัวนี้สรุปแล้ว ยาวอยู่บนสั้นอยู่ล่างแบบนี้ หรือว่าสั้นอยู่บน ยาวอยู่ล่างชอบมีคนคอมเมนต์เรื่องนี้เหมือนกัน ยังไงก็ได้แหละแต่ตามหนังรู้สึกว่ามันจะต้อง ยาวอยู่บนนะ หรือเปล่าฮะจำไม่ได้ คราวนี้มาใส่ blade ยาวกับ blade สั้นนาโนกัน อันนี้ blade สั้นจะมีเป็นมือมาให้เลย ก็เสียบเข้าไปที่มือได้เลยนะครับ เรียบร้อยครับผมนี่เลย เท่เลยครับนาโนเรียกดาบมา แต่ blade อันใหญ่ต้องเปลี่ยนทั้งแขนก็คือต้องถอดแขนอันนี้ออกมาก็ดึงออกมานะครับ ค่อยๆ ใจเย็นๆอึบอึบ ชุบนี่เลย ออกไปแล้ว แล้วก็เอาแขนซ้ายนี่เลยครับ อาวุธพาร์ทที่ให้มา เสียบเข้าไป ฝั่งนี้สิ โชเดนี่เลย เป็นแขน blade แบบนี้นะครับ ถามว่าเปลี่ยนแขนแล้วตั้งได้ไหมได้แล้ว pose นะ จัดดีๆ ก็นะสวยงาม แล้วก็เจ้า blaster thruster อะไรเนี่ย ปืนอีกหนึ่งคู่ก็ต้องใส่ที่แขนนะครับ ถอดแขนล่างออก แล้วก็เสียบเข้าไปได้เลยครับผม แฟบเรียบร้อยครับผม นี่เลย เท่มากก็ นี่ครับ คราวนี้เหลืออีกหนึ่งชิ้นก็คือ ด้านหลัง ตึ๊บนี่เลย ว้าว สวยงามตากับ Arc Reactor ติด คราวนี้ถ้าเกิดสังเกตรูปที่กล่องด้านหลังเนี่ย ไอตัวเนี้ย ปีกหลังอะ่ะ มันจะต้องมีไฟด้วย แต่ตอนนี้มอง มันเหมือนจะมีนะ อ่ะ ลองเปิดไฟค้างแล้วใส่เข้าไปเลยแล้วกัน เพราะว่าถ้าปิดแล้วมันก็จะกดสวิตช์ไม่ได้ ฟึบ ถ้ามีไฟด้วย คือ ไม่รู้มันส่งไฟไปยังไงอะแต่มันจะว้าวมากนะ ฮ่า นี่ไงครับผมดูแล้วมันก็ไม่น่าจะมีไฟติดอะ <laughs> เพราะว่ามันไม่ได้มี เห็นไหม มีแต่น็อตมีอะไร มันไม่ได้มีระบบสายฟงสายไฟอะไรเข้าไปอะนะรูปมันหลอกเรา อันนี้ มันก็เกินไปนะ ถ้าเกิดมันมีก็ มันถอดแยกเล่นไม่ได้อะ สาย custom ก็นะ ไปโมกันเองละจ้า ประกบไปคราวนี้แอบรู้สึกว่า ไม่สนิทเท่าไหร่ไม่สนิทเท่าไหร่นะ แต่ก็ไม่ได้หลวมครับ ถามว่าหล่อไหม แน่นอนหล่ออยู่แล้ว แต่ถ้ามีไฟขึ้นเหมือนหน้ากล่องด้วย มันจะเท่มาก <laughs> นะรอบๆนี่เลย ปีกกระจายออกมา 6 ปีกด้านหลังอันนี้ เนี่ยถ้ามีไฟขึ้นออกมาเลยเนี่ย เหมือนเขาทำเผื่อมาให้แล้วนะ สำหรับสาย custom เอาไปใส่ไฟเล่นกัน สวยมากปีกตัวนี้ โอลังการ เหลือถุงมือนาโนอีกหนึ่งชิ้นครับ มาแล้วครับผม Nano Gauntlet นะครับผม1:10 เป็นอารมณ์นี่เลย ถ้ากำลังดีดนิ้วนี่เลย เจ๋งมากครับที่ให้ชิ้นนี้มาด้วยนะ แล้วก็เหมือนเดิม ถ้าเกิดนะมันมีไฟขึ้นที่ gem ก็ไปโมกันเองแล้วกันนะ custom กัน มือขวาถูกไหม ใช่ ฟึบ นี่เลยนะครับ เท่เลยก็คือ Avengers Endgame จริงๆ แบบนี้นะครับ ก็ ต้องถอดหัวออกแต่ระวังหน่อยแค่นั้นเอง เพราะว่าเป็นรุ่น LED มีสายไฟนะ มีไฟที่ตา ใครจะเปลี่ยนหัวเป็น Tony stark เล่น ทำหน้าเป็นแบบ เลือดๆนะ แล้วก็ดีดนิ้วนั่งคุกเข่าใช่ไหม อันนี้แอบจะแบบ คุกเข่าได้ไหม อึบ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  ตึงอย่างนี้ ก็ พอได้อยู่คุกเข่านั่ง and I am Iron Man ปุ่ม โอเคครับ รวมๆก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ ครบจบมากนะครับ เวอร์ชัน2 นี้ที่จะไม่ชอบอย่างเดียวเลยคือตรงหัวไหล่เนี่ยแหละนะครับ ที่แบบกางเล่นไม่ได้เต็มที่ แล้วก็เวลาประกบกลับไปก็เหมือนแบบ body line มันไม่สนิทอ่ะมันไม่อารมณ์แบบนาโน มันต้องเนียบสนิทเป๊ะหมดตรงนี้ก็เลยแอบไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่กับหัวไหล่ตัวนี้นะ แต่รวมๆแล้วถือว่าหล่อมากเวอร์ชัน2 เอาละครับผม คราวนี้มาถึงเวลาเทียบครับ1ต่อ10 กับ1ต่อ1นะครับผม1ต่อ10 นี่เลย Mark 85 Arc Reactor ผมก็มีนี่เลย1ต่อ1ของ Hot Toys อยู่ตรงนี้นะครับ เหมือนกัน นะ แล้วก็นี่เลย Mark 85 อันนี้ของ Cat Toys มันเป็นเวอร์ชันแรกที่ออกมาที่เขาทำแบบว่าตัวสีทองเป็นแบบทองเงาโครเมียมอ่ะ มันอาจจะไม่เหมือน ของจริงมันต้องเป็นแบบทองแบบเงาแบบแชมเปญนะเขาก็แก้ออกมาเป็นเวอร์ชัน2 แล้วเหมือนกันสำหรับ Cat Toy นะ แต่ก็ไม่ได้จัดแล้วพอแล้ว และก็อีกหนึ่งชิ้นครับผมที่ได้มากับ ZD Toy ก็คือถุงมือ Nano Gauntlet นั่นเอง1ต่อ10 นี่เลยก็มี Hot Toys Nano Gauntlet Iron Man 1ต่อ1 อยู่นี่ ว้าบแจ๋วเลย แต่อันนี้ดีดนิ้ว อันนี้ไม่ได้ดีดนิ้ว จริงๆ มีเวอร์ชันดีดนิ้วที่เป็นแบบแตกๆด้วยนะ ก็ย้อนกลับไปดูได้นะ คลิปถุงมือนะ เพียบเลยนะครับ1ต่อ1 1ต่อ10 มาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ZD Toys Mark ที่ 85 อ่ะ ต่อไปครับเดี๋ยวไปเอาเข้าไปอยู่กับเพื่อนๆ Mark อื่นๆกันครับ Let's go เอาละครับผม Mark ที่ 85 มารวมอยู่กับเพื่อนๆ นี่เลยนะ ใกล้แล้วใกล้แล้วแถวที่ 2 นะครับผม ถ้าเกิดตามจริงแล้ว Mark 85 ก็คือนี่เลย Mark สุดท้ายนะครับ MCU ตุนรอ 47 ครับผมนะ จริงๆแล้วเอา 46 ไป repaint ก็จบแล้วแหละ แต่เดี๋ยว ZD Toys ก็ปล่อยออกมาใจเย็นๆ นะ ชอบกระโดดไปกระโดดมาอย่างนี้แหละ จริงๆแล้วทำไมไม่เอา 47 ออกมาให้จบๆไปก่อน แล้วค่อยปล่อย 17 กับ 21 นะ ทีม Legend แต่ก็เอาละสนุกดีเก็บไปเรื่อยๆ คราวนี้ดูกันชัดๆ 85 กับ 50 นะครับ body เนี่ย ก็แตกต่างกันนิดหน่อยนะ อย่างที่เห็นเลยหน้าอก Arc Reactor เหมือนกัน หมวกก็นิดหน่อย ไหล่คนละสีเห็นไหม50 แดง 85 ทอง ขาอันนี้แดง อันนี้ทองนะ ประมาณนี้เลยนะ จุดแตกต่างชัดๆครับ 50 85 มีอาวุธอีกชิ้นหนึ่งลืมให้ดูก็คือกับโล่นี่เลยนะ ก็ใช้มือถือเอาอันนี้ของ Mark 85 ที่ให้มาใหม่ เป็นใสๆ Nano Shield แบบนี้ ตอนเวอร์ชั่นของ Mark 50 จำกันได้ไหม มันเป็นสีทำมานี่เลยนะครับ แล้วก็ให้ถืองานเขาเรียกว่าย้อมแบบไม่ย้อม <laughs> ตอน 50 จะมีโล่กลมมาให้อีกหนึ่งอันนะครับ ถ้าเกิดใครจำได้แบบนี้นะ Mark 85 ก็มีถุงมือนาโนมาให้ ส่วนอาวุธต่างๆ ครับผมนี่เลยพวกนะ Thruster Blaster Blade นู่นนั่นนี่ก็คือนะเหมือนของ 50 เลยแหละนะครับผมใส่มาให้ใหม่นะครับชุดนี้อันนี้ของ Mark 50 แล้วก็ Mark 85 ที่ให้ดูไปแล้วเหมือนกันเป๊ะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งครับก็คือเจ้าปีกด้านหลังเนี่ย 85 เวอร์ชัน2 อันนี้เป็นแบบพลาสติก ABS แข็งๆ สวยงาม แต่ส่วนของ 50 ตอนนั้นอะใครจำได้ไหมเออ มันเป็น PVC นิ่มๆ นะครับ ก็ 85 ว้าวกว่าเยอะเลยนะ 50 เวอร์ชัน2 LED ออกมายังไม่แน่ใจจำไม่ได้ เหมือนจะยังนะ รอดูไม่รู้จะออกมาหรือเปล่าก็เผื่อจะปรับปรุงอะไรขึ้นนะครับสำหรับ ZD Toy นะ Mark 50 ก็รอกันไปใครอยากเก็บตัว LED นะครับ ก็ถือว่าสวยงามคุ้มค่าการรอคอยจัดตัวเวอร์ชัน2 มากับ Mark 85 นะครับผม นี่เลยเทียบให้ดูอีกตัวหนึ่งขำๆ Endgame Funko Pop เวอร์ชันนี่เลยสุดท้าย I am Iron Man <laughs> จึงมันต้องเป็นแบบนี้นะ Damage ก็ใครสาย custom อยากไปลองทำก็ลองดูกันได้นะครับผม ส่วนผมแค่นี้ก็โอเคและสนุกและรอเก็บตัวอื่นไปเรื่อยๆครับผม ใครที่ยังลังเลยังไม่ได้จัดนะครับ อยากได้ก็เหมือนเดิมนะครับ เพจ ZD Toys Thailand ของเราทาง Facebook นะครับ ทักแอดมินไปได้เลยครับ บอกว่าดูมาจากช่อง djtensmith นะครับผม แล้วเดี๋ยวเจอกัน EP หน้าครับ หวังว่าน่าจะเป็นนี่แหละ กระเป๋านะครับผม Mark 5 1 ต่อ 1 แล้วรอติดตามชมกันครับ ไปละ Peace.